คิดแล้วทำ อำพร ยูทูบ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อำพร ยูทูบ คลิปนี้ก็มารีวิวขายรถ สี่ล้อ อีซูซุ สี่ล้อเครื่อง แปดแปดแรงครับ เป็นรถสภาพดีพร้อมใช้งาน เอกสารพร้อมโอนครับ ราคาเปิดไว้อยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ก็พูดคุยต่อรองกันได้ครับ ก็สนใจก็โทรเข้ามานะครับเด้อ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ครับ พิกัดรถอยู่จังหวัดอุบลราชธานี พี่น้องสนใจอยากมาเบิงด้วยตนเองหรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ ราคาเฮาก็พูดคุยกันได้นะครับเด้อ โทรสอบถามราคาก่อนก็ได้ครับ ก่อนสิมาเบิงครับผมก็สิถ่ายรอบๆให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนนะครับก็ก่อนสิไปเบิ่งรายละเอียดของรถนะครับ เบิ่งรายละเอียดของเหลี่ยมกันก่อนครับผม นี่ครับเป็นรถ อีซูซุ แปดสิบแปด แรงครับ
เสื้อผ้าสิเอาไปซักบ่เนี่ย
พิกัดรถอยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ซักเอาไปขึ้นรถ
เอกสารพร้อมโอนนะครับเด้อ มีเหลี่ยมพร้อม ครับมาเบิ่งรายละเอียดของรถกันก่อนครับ ก็มาเปิดประตูเบิ่งภายในนะครับ เบิ่งโซนหน้าหัวเก๋งผมก็สิถ่ายโซนหน้าให้พี่น้องเราได้เบิ่งก่อน ก็หลังจากนี้ผมจั่งสิไปสตาร์ทเครื่องให้พี่น้องเราได้เบิ่งกันครับ แล้วก็ได้ฟังเสียงเครื่อง เบาะก็หุ้มใหม่นะครับ หุ้มใหม่ สภาพดีครับ ทั้งหัวเก๋ง บ่มีหม้องผุหม้องซอดนะครับ เป็นสภาพดีครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามและรับชม บ่ว่าคลิปที่ผ่านมา หรือว่าคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ก็มาเบิ่งยางครับ เป็นยางเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ขอบสิบห้าครับ สภาพยางยังดีๆอยู่เด้อพี่น้อง ผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งคัสซี่ครับ เขาเบิ่งคัสซี่ คัสซี่ ยังดีๆเลยครับ สภาพดีคัสซี่สวยครับ ตุ๊กตาหูแหนบกับเม็ดย่ำนะครับ เป็นเม็ดย่ำ
ผมผมเบิ่งนำลูกชาย
ก็ขายตามสภาพครับ เจ็ดร้อยห้าสิบขอบสิบห้าครับ เบิ่งตุ๊กตาหูแหนบนะครับ ตุ๊กตาหูแหนบก็เป็นเม็ดย่ำครับผม ผมก็สิพยายามถ่ายช่วงล่างให้ พี่น้องได้เบิ่งกันครับ เท่าที่สิถ่ายได้นะครับผม ช่วงล่างนี่ครับ เบิ่ง เป็นขอกเหล็ก พื้นเหล็กครับ พื้นเหล็กครับผม พร้อมใส่งานนะครับ พร้อมบรรทุกเลย ผมก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเท่าที่สิถ่ายได้ครับ ครับราคาก็เปิดไว้อยู่หนึ่งแสน ห้าหมื่นบาทครับพี่น้องก็ พูดคุยต่อรองกันได้ครับ อีซูซุแปดสิบแปดแรงครับ อีซูซุสี่ล้อแปดสิบแปดแรง สภาพคัสซี่สวยนะครับ คัสซี่สวย เป็นรถ พร้อมใช้งานครับ เอกสารพร้อมโอนครับ ยางกะเจ็ดร้อยห้าสิบ ขอบสิบห้าทั้งสี่เส้นเลยนะครับ อ่ะพี่น้องก็มาเบิ่ง
งามตัวเนี่ย
ดำหัวขึ้นมาเบิ่งเครื่องนะครับ
แม่น
แล้วก็
ตัวผลดีกว่า
สตาร์ทเครื่องให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้ฟังกันครับ
ใช่ล่ะ ใช่
เบิ่งเครื่องก่อนครับ เครื่องก็แห้งสะอาดดีนะครับ บาร์โค้ดยังเดิมๆอยู่พี่น้อง
โอ้ว่าแต่ว่าแปดสิบแปดแรงมาก อืม แปดห้าแปดแปด
แปดแปด
เบิ่งไปนำกันครับ ผมก็สิถ่ายไปเรื่อยๆให้พี่น้องเราได้เบิ่ง รายละเอียด ไปนำกันครับ พิกัดรถก็อยู่พี่แหละพี่น้อง จังหวัดอุบลราชธานี อ่าครับ มาฟังเสียงสตาร์ทเครื่องครับผม สตาร์ทง่ายครับ สตาร์ทง่ายแห้งครับผม เครื่องนิ่ม เครื่องเบาดีครับ ถอดบังเกวัดน้ำมันเครื่องครับ ครับ โอ้ บ่ฟุ้งบ่อายนะครับ บ่ฟุ้งบ่ดันขึ้นมาเลยพี่น้อง เครื่องแน่นเครื่องฟิตครับ มาเบิ่ง เปิดฝาหม้อน้ำเบิ่งกันครับ
เร่งเครื่องบ่ล่ะ เร่งเร่งเครื่องพ่อใหญ่
หม้อน้ำไหลวนปกติครับ
แค่แค่เด้อ
เครื่อง ครับ หม้อน้ำดีครับ เครื่องบ่ดันครับ หม้อน้ำก็ดี น้ำบ่ดันนะครับ
เดี๋ยวก่อนเด้อเร่งมาข้างหลังเด้อ เอาเร่งเบิ้ง เร่งเครื่องพ่อใหญ่ เร่งเครื่องเบิ้ง
ครับพี่น้องครับ หวังว่าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้วคงถูกใจบ่หลายก็น้อยนะครับ เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมกดติดตามครับกดกระดิ่งนำแน่นะครับเพื่อจะรับคลิปแจ้งเตือนใหม่ๆหน้าจอของท่านผู้ชมครับ ได้รับคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยครับผม ปิดประตูครับ ประตูปิดดีครับปิดเงียบเลย ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าจังพ้อกับผมใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ